ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับการวัดความสูงต้นไม้ โดยที่ไม่มีเครื่องมืออะไรเลย นะครับ โดยไม่มีเครื่องมืออะไรเลยนะครับ ต้นไม้ต้นนี้คือต้น ยางนานะครับ เราจะทำการวัดความสูงครับ วิธีการอันนี้ก็ผมได้มาจากชาวบ้านซึ่งอยู่ที่จังหวัดลำปาง ลุงแนะนำมาบอกว่าลุงว่าใช้การวัดต้นไม้วิธีการนี้นะครับ ซึ่งก็คือใช้หลักตรีโกณครับ tan 45 ระยะทางแนวราบจะเท่ากับความสูง ข้ามส่วนชิดครับ อัตราส่วน1 1 ต่อ 1 ครับ ก็ เราก็จะทำการเดินไปครับ ลุงบอกว่าให้ทำการเดินไปนะครับ เล็งไปจนถึงที่ คิดว่าต้นไม้มันจะล้มลงมาครับ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆครับ ก็จริงๆลุงใช้วิธีการนับก้าวเอาก้าวหนึ่งของคนเราก็ประมาณ 80 เซนนะครับ เราก็จะก้าวไปเรื่อยๆครับ พอก้าวไปเรื่อยๆปุ๊บเราก็จะทำการ มองลอดใต้หลังคาไปครับ ให้เห็นปลายยอดยังไม่เห็นครับ เราก็เดินไปอีกครับ โอเคครับ มองลอดใต้หลังคานะครับโอ้เห็นแล้วครับ จุดนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็นับก้าวเราครับ 4 5 6 5 6 7 8 9 20 ประมาณ 29 ครับ 20คูณ8 160นะครับ ต้นไม้ต้นนี้สูงประมาณ 16 เมตรครับ โอเคครับ นี่คือวิธีการวัดที่ ไม่มีเครื่องมืออะไรเลย โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ